พามาดูว่ารถบ้านใช้ไฟจากไหนนะคะ พี่โจมาจอดเปลี่ยนแก๊สนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือแก๊สที่เราใช้ในการหุงต้ม ก็คือแก๊สที่ทำอาหารนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าหากว่าวันเอ่อตอนไหนที่ไฟฟ้าในรถเราหมด เราก็เปลี่ยนมาใช้แก๊สแทนไฟฟ้าได้ ก็คือมันจะเอาไปแปลงเป็นไฟในรถเราอะค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ใช้แบบอาบน้ำเป็นน้ำอุ่นเป็นฮีตเตอร์อะไรในรถได้ Honey,
Yeah.
this can be electric too. You can change to like a make hot water from gas.
Yeah, yeah. Uh, so for heating, for
For heating.
for hot water, for cooking, everything.
อืม เออโอเคค่ะ ใช่ที่จูอธิบายตามนั้นเลยค่ะ
Yes, connect.
ไฟอีกจุดหนึ่งของรถก็คือบนหลังคารถนะคะ จะมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ ก็คือจะแปลงไฟฟ้าใช้เองในรถได้ พี่โจจะเปลี่ยนแค่ถังเดียวนะคะ เพราะอีกถังหนึ่งยังมีแก๊สอยู่ค่ะ โดยปกตินะคะ แก๊สหนึ่งถังจะใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนค่ะทุกคนค่ะ ก็คือต้องมีสองถังสำรองเอาไว้นะคะ แต่ต่อไปนี้แก๊สพี่โจน่าจะหมดไวนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าจูทำกับข้าวแล้วก็จูหุงข้าวในรถค่ะทุกคน แล้วก็ข้าวสารที่นี่มันไม่เหมือนข้าวบ้านเราทุกคนค่ะ มันใช้เวลาในการหุงนานแบบ สามสิบสี่สิบ นาทีในการต้มให้มันสุกนะคะ ถ้าที่บ้านเราคือ สิบห้า นาทีก็สุกแล้วอะ สรุปก็คือมันหนักมากนะคะทุกคน พี่โจยกไม่ไหว นางไปเอารถเข็นมาละ เหมือนเอาแก๊สมาเปลี่ยนที่ร้านเหมือนโฮมโปรบ้านเรา เออ ในนี้เขารับเปลี่ยนถังแก๊สด้วยเนาะ ดูของเยอะมากทุกคนค่ะ ของคือแบบครบมากมีทุกอย่าง อย่างว่าแหละจุอยู่หัวหิน ถ้าร้านแบบนี้ตามหัวหินของมันก็ไม่ได้ครบขนาดนี้เนาะ แต่ถ้าในกรุงเทพเขาก็อาจจะของครบๆแบบนี้แหละ น่าจะยกรถเข็นมาแต่ที่แรกเนาะ <laughs> เสียเงินนะนี่
It's like twenty kilo.
<laughs> หิ้วมาตั้งนาน จ่ายเงินค่ารถเข็นไปตั้งแต่ที่แรกก็จบ แล้วก็มีคนมายกไปเปลี่ยนให้เรานะคะทุกคน เราก็รอตรงนี้ค่ะ โอ้ so strong wow no fat just only muscle.
<laughs> eleven kilo.
Seven kilo.
And then that they get like give me paper because I give the bottle back, old one.
อืมอืม
You don't need to pay bottle, you know.
อ๋อ
Only filling.
โอเค จ่ายแค่ ค่าแก๊สนะคะ
Only gas.
เพราะว่าเราเอาถังแก๊สมาเปลี่ยน เหมือนบ้านเรานั่นแหละ เราไม่ได้ซื้อถังใหม่ เราแค่เอาถังมาเปลี่ยน มันก็จะถูกกว่า
You see, you put here money.
Ah, you put money here.
Yeah, and then you when you come back, and then other side, and money come out.
อืม
You got fifty cent, one euro, two euro.
อืม ถ้าจูเข้าใจไม่ผิดก็คือหยอดเงินลงช่องนี้แหละ แล้วพอเราเอารถเข็นไปคืนเขา มันเราก็เอาเงินคืน ถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ เดี๋ยวรอดู
Eleven kilo gas,
twenty-five กิโล อ่า twenty-five ยูโร
twenty-five euro.
สำหรับ แก๊สสิบเอ็ดกิโล
It's like a thousand baht
How much นะ
for eleven kilo.
How much per
One thousand baht for eleven kilo.
หนึ่งพันบาท
You see here how you put inside?
อ๋อ นี่ไงพี่โจจะบอก
You put money, and when you finish, you put in and money come out.
เออให้ เอาเงินใส่
And then keep everything order, no?
อ๋อ อื ม
No mess. You see there.
พี่โจจะทำให้ดูนะคะ
So yeah.
เผื่อครั้งหน้าเราต้องมาเอารถเข็นเอง ก็คือหยอดเงิน อ๋อ แล้วมันก็จะปลดล็อก แล้วเวลาเอามาคืน
Mm.
but
Yeah.
money just here
Yeah, you cannot take out.
but we cannot take out
Yeah.
อ่าโอเค มันมันเงินอยู่อย่างนี้แต่เราดึงออกมาไม่ได้นะทุกคน
And then when you and then you bring back.
อ๋อ
พลังไม่ได้
โอเค next time ครั้งต่อไปเดี๋ยวจุ๊มเอารถเข็นให้เขา ก็คือทำแบบนี้ <laughs> อยู่ในเมืองแบบนี้หาที่จอดรถยากยากนะคะทุกคนค่ะ เบิ่งค่ะ ถนนหนทางก็แคบ ถนนเขามันแคบ นี่คือเหตุผลที่เขาไม่ค่อยอยากให้เอารถเข้ามาในเมืองรถบ้านแบบนี้นะทุกคนค่ะ หาหม่องจอดยากยากแบบตำรวจจับ กว่าจะได้ที่จอด บังเอิญก่อนหน้านี้มีรถจอดอยู่ตรงนี้คันหนึ่งนะทุกคน เขาออกไปพอดี พี่โจก็เลยมีพื้นที่ในการเอาถอยหลังเข้าจอดเข้าซองเนาะ เบิ่ง เขาจะจอดรถตามแบบ อันมันจะเป็นช่องช่องตามต้นไม้อย่างนี้นะทุกคน คนที่นี่นะเขาจะจอดรถแบบนี้กัน มันบ่ได้เป็นลานจอดแบบ เป็นลานจอดก็มีแต่ว่า ส่วนมากเขาจะจอดกันแบบใต้ต้นไม้อย่างนี้นะทุกคน ต้องขับรถเก่งนะอยู่นี่นะ เพราะว่าพื้นที่จอดรถไม่มีสเปซให้คุณแบบหักพวงมาลัยมากมายอะไรขนาดนั้นทุกคนค่ะ คันเป็นจูจูจอดบ่ได้จูต้องการพื้นที่แบบใหญ่ๆกว้างๆจูถึงจะจอดรถได้ หนาวหลายค่ะทุกคนค่ะ กับกำลังจะขี่มอไซค์เข้าไปในเมืองทุกคน อากาศหนาวๆ แบตมอไซค์หมดทุกคนค่ะ ก็เลยเพื่อนพี่โจเขาก็เลยให้เรานะคะ ยืมรถเขาไปซื้อแบตเตอรี่มอไซค์ใหม่ทุกคน ร้านแรกนี้นะคะ พี่โจมาดูไม่มีขายค่ะทุกคนค่ะ เขาบอกให้ไปอีกร้านหนึ่ง อันนี้เป็นร้านที่สองที่เรามาทุกคนค่ะ โชคดีจังเลยค่ะ พี่โจเจอแบตรถมอไซค์ที่นี่นะคะ มีขาย ทุกคนดูสิคะ ของเขาเยอะมากแบบ โอ้โห สวรรค์ของนักนักบิดเลยอะค่ะ ใครที่มาเดินที่นี่เนาะ คือของเขาครบมากเยอะมากๆ เวลาซื้อแบตซื้ออุปกรณ์อะไรแบบนี้ที่นี่จะยุ่งยากนิดนึงนะทุกคนเขาจะขอข้อมูลต้องกรอกข้อมูลมันไม่ใช่แบบซื้อปุ๊บ จ่ายเงินปั๊บแล้วเอาของออกไปได้เหมือนบ้านเรานะ ลองอีกครั้งค่ะทุกคนค่ะ หวังว่ารอบนี้เราจะสตาร์ทรถติด เพราะว่าหิวข้าวแล้วจะได้ขี่มอไซค์ไปหาอะไรกิน พี่โจจะมีมอไซค์หนึ่งคันนะคะ เอาไว้บนรถบ้านเลยค่ะ โดยที่รถบ้านเราจะจอดไว้นอกเมือง แล้วเวลาจะเข้าในเมืองอะค่ะ ก็จะขี่มอไซค์เข้าไปมันจะสะดวกกว่า ติดติดติดหวังว่าจะสตาร์ทติด Nothing พี่บ้าค่ะทุกคนสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าลืมเอาขาตั้งขึ้น <laughs> have
Something wrong with this.
have to take this down.
Ah, yeah, yeah, yeah.
หิวมากนะคะทุกคน อืม กินอันนี้ก่อน ก่อนไปหาอะไรกิน อืม วันนี้เรามากินกาแฟที่ร้านญาติพี่โจนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่โจเองค่ะ ญาติพี่โจคนนี้หน้าตาคล้ายๆพี่โจไหมคะทุกคน
I hope, I hope. Hamburgo de Janeiro.
Is this expensive one?
Yeah, very expensive. It's like fifty meter next to water. Resist.
How far? How far?
Yeah, fifty meter next to water.
ตอนนี้คุณมูฮัมเหม็ดกำลังจะพาเราไปกิน Fish and Chips นะคะทุกคน ร้านนี้เป็นร้านที่มันอยู่ติดกับท่าเรือเลยค่ะ ก็คือปลาสดมากมาจากสแกนดิเนเวียเลยนะคะ จูมากิน Fish and Chips ร้านนี้ อร่อยมาก อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ ไม่รู้ชื่อร้านอะไร This is the name of restaurant.
Mm-hmm. Yeah,
This name.
yeah.
ร้านนี้ค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก ใครมาเที่ยวที่นี่
Bankbesitzer. Bis sieben Uhr morgens. sechs, sieben Uhr morgens machen die zu. Nur nachts.
อุ้ยร้อน
Ja, für Gewerbeleute. Aber ich gehe, ich komme auch immer hier.
Yeah.
Haben wir von ihnen auch gekauft, aber er war ein bisschen, er hatte nicht mehr das, was wir wollten.
พี่โจก็กิน กับจุนะคะ ทุกคน เนื้อปลาสดมากค่ะทุกคนคือ
Mhm. Dann gehe ich, also ein Deutschen, der heißt Lucia.
มันหวานแล้วก็เนื้อปลาค่ะมันจะมีความแบบ
Siehst du hier da oben? Lucia, blaues Heft.
เค็มๆนัวๆนิด นึงน่าจะเป็นปลาทะเลเขาเค็มโดยธรรมชาติเขาทุก
Hast du nicht gesehen. Aber
คน
Lucia Schmidt.
ก็ คือเราแทบแบบไม่ต้อง
ja, genau.
ไม่ต้องจิ้มหรือว่าไม่ต้อง
Zu dem. Da gehe ich mal hin.
Ich habe
ปรุงอะไรเลยอะค่ะทุกคน คือกินแบบความสดของ ปลาอร่อยมากๆเลยค่ะทุก
Kannst du das Gericht zu Hause?
Mhm.
คน จูไม่แน่ใจว่ามันคือปลาอะไรนะ แต่เนื้อมันจะหนาๆหน่อย
Hier.
โอ้โห
Schmeiß in Dorade
แบบ หวานมากค่ะทุกคน
rein.
อยากให้ทุกคนแบบได้มาลองกินมั่งจังเลยค่ะ
Sechs Kilo, das sind so dreizehn Stück. zwölf, dreizehn mhm. Stück. Mit Eis, alles drin, aber noch frisch. Aus Dänemark, Norwegen.
ส่วนมันฝรั่งนะคะ เขาจะทอด ให้มันกรอบๆหน่อย
Komme ich nachts,
นิดนึงค่ะ
zack, am nächsten Tag
มันจะมีความบาง
bringe ich nach Hause. Meine Frau steht morgens auf, die
ปกติที่ เราไปกินนะคะทุกคน มันฝรั่งเขาจะทำ
macht die sauber, macht die sauber, alles raus, Bauch, alles leer,
ชิ้นหนาๆใช่ไหมจูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชื่อว่าอะไร
salzen.
แต่ร้านเนี้ยค่ะเขาจะทำบางๆ
Die essen dann die Hälfte,
แล้วเวลาที่เขาไป ทอดมันจะกรอบๆ
andere Hälfte Gefrierfach.
กรอบนอกนุ่มในค่ะทุกคน อร่อยมากๆ แล้วก็
Mega.
ปลาค่ะ คือแบบบีบ มะนาวลงไปหน่อยให้มีรสเปรี้ยวๆอะค่ะทุกคน
So lecker.
คือแบบอื้อหือ แซ่บมากทุกคนค่ะ
Ich kriege sogar ohne Malteser.
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เขามาชมวิว
Ja.
อ่า ท่าเรือกันนะคะทุกคน จุขำมากเลยทุกคน เพื่อนพี่โจเขาถามจุว่า จุดูไม่ค่อยรีแลกซ์เลย จุดูแบบไม่ค่อยสนุกเลย แบบจุโอเคหรือเปล่า จุอยากจะบอกเขาว่าจริงๆอ่ะ มันรีแลกซ์ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก แล้วลมมันแรง คือมันเย็นจนจุรู้สึกว่าจุปวดหูน่ะทุกคน แล้วพี่โจพาจุขี่มอไซค์ทุกคนค่ะ อากาศมันหนาวมาก แล้วเรา คือเราความที่เราเป็นคนไทย เราไม่รู้ว่าเราต้องใส่เสื้อให้มันอุ่นแค่ไหน เหมือนตอนแรกมันดูอุ่นละ แต่ว่าพอออกมาข้างนอกจริงๆอะค่ะทุกคน มันหนาวมาก มันหนาวเข้าไปในกระดูกของเราอะค่ะ โห แล้วแบบจุไม่สามารถที่จะรีแลกซ์แบบเดินเล่นชมวิว เพื่อนพี่โจเขาก็เลยพาจุ๊บไปนั่งดื่มกาแฟแทนนะคะ ทุกคนค่ะ จะได้อุ่นๆขึ้นมาหน่อย แต่ว่าทุกคนมันเหมือนเราไปนั่งดมกลิ่นเขาสูบบุหรี่อะค่ะ คือที่บ้านเราเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้สูบบุหรี่ในที่สาธารณะเนาะ แต่ที่นี่คือเขาสูบกันได้ปกติเลยทุกคน แล้วจุ โอ้โห เหมือนเป็นคนยุ่งยากเนาะ รู้สึกเวียนหัวขึ้นมาอีกค่ะทุกคน แต่ตรงเนี้ยคืออุ่นนะคะ ด้วย ด้วยความที่แดดมันส่องมาโดนเราพอดีอะค่ะ รู้สึกอุ่นมากเลย แล้วก็จูจะบอกว่าร้านไอติมร้านเนี้ยค่ะ อายุก็คือร้อยกว่าปีนะคะทุกคนไอศกรีมร้านนี้คือเป็นไอศกรีมร้านดังค่ะ
Mmm, vanilla strawberry. Kao da sam
หลังจากเมื่อวานนะคะ ที่พี่โจพาจุขี่มอไซค์นะคะ วันนี้เรามีนัดไปกินข้าวบ้านคุณซอนย่ากันค่ะ ญาติพี่โจนะคะ เขาเลยอาสามารับพวกเราเพราะว่าจุไม่ไหวจุหนาวมากๆ ทุกคนเห็นที่กั้นเมื่อกี้ไหมคะ จริงๆตรงนั้นนะคะ มันเอาไว้สำหรับกั้นเสียงค่ะ ไม่ให้เสียงมันเล็ดลอดออกไปที่บ้านคน เพราะว่าที่นี่อะค่ะ เขาจะแบบต้องการความสงบมากๆ ประชาชนที่นี่อะค่ะ รัฐบาลเขาเลยทำอะไรที่แบบ มันปิดเสียงเอาไว้
Underwater now. You go like down
ส่วนอุโมงค์อันเนี้ยค่ะ พี่โจบอกว่าเป็นอุโมงค์
underwater. River is over.
ใต้น้ำนะทุกคนค่ะ ก็คือโหยาวมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็อายุมันแบบ
Kulino kurin.
เอ่อ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีได้อะค่ะทุกคน อุโมงค์อันเนี้ย เมืองฮัมบูร์กมันเป็นเมืองแห่งท่าเรือนะทุกคนไปไหนเราก็จะเจอแต่
Za kaptor, evo sad trebam samo za motor, još malo, evo malo drva.
น้ำค่ะ ป้ายที่นี่ต่างๆ ถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงเขาก็ทำกากบาทขีดทับง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ที่บ้านเราไม่ได้ทำแบบนี้เนาะ
Hvala Bogu, ovo je
ถึงบ้านคุณซอนย่าแล้วค่ะ ประตูที่นี่เปิดได้สองแบบค่ะ เปิดข้างบนหรือเปิดข้างๆก็ได้ ดีดี นี่ อาหารนกทุกคน เม็ดทานตะวันแล้วนกมันก็จะบินมากินนะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีนก นี่ อากาศข้างล่างดีมากค่ะ ดูสิ สวน สวยจังเลย ข้างหลังก็เป็นป่า
Ono, hoće li zvati komad, hoće hoće nositi moj broj i tako.
โอ้
Treba da
Isto ko za moju kćer.
น่ารักมากเลยค่ะทุกค น
To je to, je.
คุณสัญ ญา
To Zanu.
ซื้อเสื้อให้จูสองชุดค่ะทุกคนค่ะ ดีมากเลยดูดิ เขาเห็นจูหนาว
Jer velim, mene zove da zove
Da, da je blizu mene vamo.
น้ำอะไรไม่รู้ค่ะ แต่ว่าอร่อยมากค่ะ
Sad će Sani gledat.
ทุกคนค่ะ คุณสัญญาเอาน้ำอะไรให้กินไม่รู้ แต่ว่าอร่อยมาก กินแล้วมันสดชื่น อืม เหมือนพีช เหมือนชา
Dobro, kanguru, strašno ove sliku.
แต่ไม่ใช่ชา What is this คุณสัญญา I like it.
E, I tell you later picture.
อืม โอเค หวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ แล้ว ก็ไม่ได้ร้อน
Kako da ja njoj sad objasnim da je, šta je zova.
นะแต่ก็ไม่ได้เย็นมาก
Da.
Mhm.
Moram joj sliku pokazat pa će znat.
อืมสดชื่น
Da.
ถ้าออกกำลังกายเสร็จคือดื่มน้ำอันเนี้ย เหมือนมีมะนาวข้างใน นี่ค่ะ อร่อย อร่อย ชอบค่ะ ขนมปังนะคะ คุณสัญญาทำเองค่ะ ว้าว
Mhm.
คนที่นี่อบขนมปังอบเค้กเก่งมากทุกคนค่ะ
นะนะ
แล้วเขาทำแบบเหมือนเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเขาอะค่ะทุกคน ถ้าเป็นเรานะคือแบบโอ้โหงานช้างเลยค่ะถ้าวันไหนเราทำขนมคือ
อืมแน่นมากๆน่ากิน
ขอเวลาเป็นสัปดาห์เลยนะในการเตรียมวัตถุดิบอะค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณสัญญาจะทำอาหารให้เรากินอีกนะคะทุกคนค่ะ
อยู่ในหม้อซุป
Little kitchen. <laughs> Small.
Već kad se kuha, znaš.
E, ja ću je malo da proba. First try.
Hoćeš ti vamo da?
ทุกคนค่ะ มันเป็นเหมือน ซุปแตงกวา
Samo ti sjedi.
แล้วก็มันฝรั่ง
E, Đelo, stavi vam tu šnicle na tanjur.
นี่นะ
E, pa nisi trebala, e.
นี่ มองเห็นไหม
Ne, ne.
Ovdje,
นี่นะ
ovo je.
I njoj i sebi, da. Jel je zima da što je otvoreno?
อืม
Tanja, you cold?
I'm okay now. Not cold yet.
E, good appetit.
อู้อร่อย ว้าว I'm surprised อร่อย
Budala, sorry.
โอ้
Čuj, neko voli, neko ne voli. Meni je jako fino, ja volim i...
ทุกคนอร่อย
Ali me podsjeća na nešto isto.
อืม ไม่เลี่ยนเลย เค็มๆ หอมๆ อืม อ๋อ
This is this.
อันนี้คือสตูเนื้อแตงกวาทุกคนค่ะ
Yeah.
อื
Mm.
ม
O, vruće. U, sve mi suze idu.
Mhm.
Donesite ja nema za deset minuta.
อื ม
Bei Amazon entdeckst du elektrisierende Angebote.
Mm.
Finde täglich tausende tolle Angebote auf Amazon.
Osta ljuta.
Carglass repariert, Carglass tauscht aus.
Hallo, Stefan Uhl von Carglass. Haben auch Sie einen Steinschlag? Dann buchen Sie Ihren Termin.
Ne može da dohvati onaj šemak.
เรากำลังจะกิน กาแฟกันต่อนะคะ วิธีหั่น เค้กไอติมนะคะ
Iako je da
เขาจะเอามีดไปแช่ในน้ำร้อนก่อน แล้วเขาค่อยเอามาหั่น เพราะว่าไอศครีมหรือว่าเค้กที่แช่ตู้เย็นมันจะแข็ง จูจะบอกว่าพี่โจจริงๆแล้วอะค่ะ เขาไม่ใช่คนเยอรมันโดยกำเนิดนะคะทุกคน เขาเป็นคนบอสเนีย โครเอเชีย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นอาหารการกินกาแฟอะไรของเขาอะค่ะ มันจะดูแปลกๆตานะคะ มันจะไม่เหมือนคนยุโรปปกติค่ะทุกคน อันเนี้ยกาแฟเนี้ยมันจะคล้ายๆแบบจูเคยเห็น
U,
เวลาที่แบบคนเขาไป
pa da van.
เที่ยวตุรกีอะค่ะมันจะคล้ายๆอย่างนี้เลยค่ะ
Ovo nema neke.
วิธีการกินกาแฟของเขา
Ne, izvoli.
Oh yeah, yeah.
เดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำตาลหนึ่งก้อนนะคะ
O je.
ตาล
Mhm.
อืม ใส่ไปเลย
Mhm.
คน
Ne preklopi, preklopi.
Stavimo tu.
อันนี้คุณสัญญาทำนะคะ
Mm.
น่ากินมากดูสิ ว้าว
For you.
เขาจะมีกลิ่นเป็น เอกลักษณ์กลิ่นไม่เหมือน
Zezaš ga.
Mhm.
กาแฟบ้านเราทุกคน
Sad ću ovak svoje kraće strane za manje.
อืม กาแฟอร่อยมาก
Izvoli.
อืม เค้กอร่อยมากค่ะ
Koji je bio još kod tog
อืม
prethodnog, ja. Kako se zove?
อืม
Vidiš,
Pa ne vidim, znaš.